สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สิบห้า เวลาบ่ายสามโมงสิบนาที เรากำลังเดินทางไปที่สระมรกต หลังจากจอดรถแล้วเราต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณแปดร้อยเมตร ตามทางที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำไว้นะเดี๋ยวดูถนน กลับกล้องหน่อยนะอ๋อ
อีกไกลไหมคะพี่
จริงๆถนนนี่รถสามารถที่จะ ขับขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่า พวกเราหมดสิทธิ์ครับนักท่องเที่ยว ต้องเดินอย่างเดียว เสียงฝน มันดูครึ้มๆจะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก น่าจะมีสามสี่ร้อยเมตรแล้วน่าจะครึ่งทางแล้วแหละ ดูครับมีเพื่อนๆเดินตามหลังเรามาค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สระมรกตทีเดียวเลยนะครับอ้อลืมบอกไปค่าจอดรถสี่สิบบาท ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท โอเคครับ อันนี้ก็ ถึงเวลากลับแล้วนะครับจริงๆสระมรกตก็เป็นสระ น้ำใส ธรรมดา บ่อหนึ่งนะครับแต่น้ำใสมาก ตอนนี้เรากลับอีกทางหนึ่งเป็นทางที่ จะไกลกว่าตอนมาเขาบอกว่าทางนี้จะเป็นทาง
เอาซ้ายหรือขวา
ยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
ซ้ายหรือขวาเนี่ย
เฮ้ย ก็ต้องตรงไปสิครับมันมีหลายแยกเหลือเกิน
ศูนย์บริการห้องน้ำอันนี้ป่ะ
นั่นไงอันนั้นจะออกไปทางเดิม ก็ ฝนจะตกแล้วครับเลยต้องรีบกลับก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะติดฝน ดูหน้าคนนำทาง เหนื่อยไหม ขี่หลังบ้างดิให้มันเหนื่อย ทำไมตะไคร่น้ำมันแปลกๆเหมือนพวกน้ำพุร้อนเลยตะไคร่น้ำกำมะถันมันเยอะอะไรเงี้ย โอ้โห
นี่ทางนี้ดีกว่า
ไปเถอะ
เร็ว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 